กวนส้นตีน ชวนประสาทแดก เฮ้ย เฮ้ย มันอะไรกัน ลองกดเข้าไปเล่นสิ The Press Q ช่างแม่งอะไรอะ เฮ้ย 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 เอา อะไรนะฮะ ตบกระบาลแม่งเลย เขียนบอกแล้วนะว่าทำอะไร อ๋อ โอ้ โอ้ เริ่มก็ปวดหัวแล้ว เฮ้ยน้อง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว นี่กูกดอะไรเนี่ย แพ้เลยอ่ะ เดี๋ยว กด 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 โอ้โห นี่เกมอะไรอ่ะเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเข้ามาเว้ย เฮ้ย ตีมือ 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 อ้าว เอา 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 เฮ้ย อันนี้มาแล้ว มาแล้ว สตาร์ทเกม
Do you like games?
ปิด
I want to play a game with you.
จะเล่น เกมกับคุณนะ
Turn off TV to get to the next level.
ให้กูต่อสายทีวี มาแล้วมึง กูตาย เอาใหม่ จะต่อสายสีแดงไม่ได้ฮะ แล้วก็ต้องไปต่อสายสีน้ำเงินแทน เอา เฮ้ย ถ้าเราต่อสายสองสีนี้ไม่ได้ฮะ เราก็ต้องไปสีเขียว เอา The fuck ปิดทีวีเดี๋ยว เอา เอา ให้กูตัดสายหาอ้าวมาแล้ว นี่นะคะ มีชายคนหนึ่ง ยื่นยาเรามา เราต้องเลือกนะคะว่า สียาสีแดงเนี่ยดูเหมือนมีพิษร้ายแรง อันนี้ก็ น่าจะปลอดภัยนะ น่าจะเป็นมิตร มิจฉาชีพ โอเคนะ ในเมื่อสีฟ้าไม่ได้แล้วก็ต้องมาสีแดง ในเมื่อสีทั้งสองสีก็ไม่ได้แล้วก็ เอา เฮ้ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชาย ล็อก ห้องน้ำหญิงอ่ะ อ๋อในเมื่อมันล็อกฮะเราก็จะเอา นี่ครับผม มึงจะเสียบตามหาพ่อมึงถ้าในเมื่อกุญแจเราโดนเสียบตามฮะเราก็ นี่เข้ามาไม่น่าจะเกี่ยวอะไร อ่ะเข้าแล้ว ปวดหัวเลย โอเค อะไรนะ อ๋อใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว แต่ว่าเราตอบผิด อ๋อแก๊ส อ๋อ อ๋อ สามารถเลือกได้ฮะเราต้อง อันนี้ฮะ เอามานั่งต่อไหมเหรอ เรียบร้อยชนะทีนี้เรียบร้อยเฮ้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 ย เราจะโดนเผาแล้วตุ๊ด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 อ้าว เฮ้ยจะโดนเผามันก็โดนเผา ดับไฟดับไฟ ดับไฟไม่ได้ เอาผมมาดับอ้าว เออดับไม่ได้ตอนหนูมาดับเดี๋ยวยิงนี่ อ้าว ข้างหน้าบอก เฮ้ยไม่ใช่ ขา ก็คือผมต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับก็คือไฟล์คลิปผมหายนะครับว่าเจอ